วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
สวัสดีค่ะครูบุ๋มนะคะครูชนากานต์ กลองวงษ์ครูประจำชั้นป.1/3 นะคะ ค่ะวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ รูปเรขาคณิตนะคะ นะตอนที่2เป็นใบงานที่6 7 8 9 และ 10นะคะมาดูค่ะในคลิปนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำบ้างอะนะคะ ก่อนที่เราจะ คราวที่แล้วเป็นการอะไรคะก็เรียกว่าเป็นการ เตรียมความพร้อมนะเป็นการทดสอบก่อนเรียนนะคะ นักเรียนก็ นะคะทำได้บ้างทำด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความไม่เข้าใจบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะ ทีนี้วันนี้คุณครูมีคลิปนะคลิปวิดีโอนะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่อง สี่เหลี่ยม นะสามเหลี่ยมนะมาดูว่าพี่สี่เหลี่ยมกับพี่สามเหลี่ยมเป็นอย่างไรนะเวลาเรานับเหลี่ยมนะ เรานับอย่างไรนะอันนี้พี่สี่เหลี่ยมนะเดี๋ยวเราจะแปลงร่างนะคะ นะแปลงร่าง อันนี้ก็คือพี่สามเหลี่ยมนะเวลาเรานับเหลี่ยมเราจะนับยังไงหน้าครูเป็นอะไรคะหน้าครูเหลี่ยมไหม <laughs> ไม่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม
ฮ่าฮ่าฮ่าเท่จริงๆเลยเรา ดูดีไปซะทุกมุมทุกด้านเลย
ฉันต่างหากล่ะ ฉันเนี่ยแหละที่สวย และดูดีที่สุด รูปร่างของฉันนี่ มันช่างสมส่วนจริงๆ ไม่เหมือนนายหรอก หัวแหลมเปี้ยวเลย น่าตลกชะมัด
อ้าวเธอพูดอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่ต้องเถียงกันนะครับรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม น้องๆครับรูปร่างเหล่านี้เขาเรียกว่ารูปเรขาคณิตมีทั้งรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมและรูปวงรีซึ่งรูปร่างของรูปเรขาคณิตแต่ละชนิดย่อมมีลักษณะความแตกต่างและจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันครับ และในวันนี้พวกเขาจะมาทำให้น้องๆได้ทราบถึงคุณสมบัติของเขากันถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มรู้จักเขาเหล่านี้กันเลยครับ เอาล่ะครับเรามาให้รูปเรขาคณิตทั้งสองมาแสดงตัวเพื่อนำเสนอความโดดเด่นของตัวเองให้กับน้องๆชมกันสักหน่อยนะครับ
น้องๆครับพี่คือรูปสามเหลี่ยมครับพี่มีลักษณะเด่นคือมีด้านทั้งหมด3ด้านน้องๆลองนับด้านของพี่สามเหลี่ยมดูสิครับ1 2 3นอกจากพี่แล้วยังมีเพื่อนๆรูปสามเหลี่ยมที่พี่อยากแนะนำให้น้องๆรู้จักอีกนะครับแต่ พวกเพื่อนๆของพี่เขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะจะเหมือนหรือต่างกับพี่หรือเปล่า น้องๆคงต้องไปติดตามกันแล้วล่ะครับ นี่คือเพื่อนๆของพี่เองครับน้องๆดูสิครับรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปไม่เหมือนกันเลยแต่ทุกรูปมีด้าน3ด้านเท่ากันรูปนี้มี3ด้าน1 2 3รูปนี้ก็มี3ด้าน1 2 3หรือจะเป็นรูปนี้ก็มี3ด้านเช่นเดียวกันครับ นับพร้อมๆกันนะครับ1 2 3น้องๆรู้ไหมครับว่าเพียงแค่น้องๆเอานิ้วลากไปตามขอบของรูปน้องๆก็สามารถนับด้านของรูปได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณพี่สามเหลี่ยมมากนะครับที่ช่วยมาแนะนำตัวและให้ความรู้แก่น้องๆ และต่อไปก็เป็นตาของพี่สี่เหลี่ยมคนสวยบ้างแล้วล่ะครับขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พี่คือรูปสี่เหลี่ยม น้องๆหลายคนก็คงรู้จักพี่ดีนะคะ ลักษณะประจำตัวของพี่สี่เหลี่ยมก็คือ มีด้านทั้งหมด4ด้าน น้องๆมานับไปพร้อมๆกับพี่เลยนะคะ 1 2 3 4 และนอกจากพี่แล้ว ก็ยังมีเพื่อนๆพี่อีกหลายคนที่มีรูปร่างสวยงาม เก๋ไก๋แปลกตา อยากให้น้องๆได้ไปรู้จักกับพวกเขาจังเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะน้องๆ นี่คือเหล่าเพื่อนๆแสนสวยของพี่เองค่ะ ดูสิคะ แต่ละคนช่างสวยเลิศดูดีกันจริงๆ และที่สำคัญพวกเขามีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อยากให้น้องๆสังเกตดีๆ ทุกรูปจะมีด้านสี่ด้านเท่ากันค่ะ ถ้าไม่เชื่อ น้องๆใช้นิ้วลากไปตามขอบของรูปดูสิคะ รูปนี้มีสี่ด้าน 1 2 3 4 รูปนี้ก็มีสี่ด้าน 1 2 3 4 รูปนี้ก็เช่นเดียวกัน มีสี่ด้านค่ะ 1 2 3 4 หรือว่าจะเป็นรูปนี้ก็มีสี่ด้านนะคะ 1 2 3 4
ขอบคุณพี่สี่เหลี่ยมแสนสวยมากนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างรูปเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะรอบตัวน้องๆก็ยังมีรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมรูปร่างต่างๆอีกมากมายเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
คราวนี้น้องๆลองมาเล่นเกมสนุกๆเพื่อฝึกจำแนกรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมกันนะครับ โดยจะให้น้องๆมาช่วยกันหารูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมที่ซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆในชีวิตประจำวันหรือสิ่งของต่างๆที่เราพบเห็นได้ทั่วไปครับ จากรูปมีรูปสามเหลี่ยมกี่รูป จากรูปมีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูป รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ก่อนที่จะจากกันอยากให้น้องๆมาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าคุณสมบัติของสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง รูปสามเหลี่ยมมีลักษณะเด่นคือมีด้านทั้งหมด3ด้าน น้องๆลองนับด้านของรูปสามเหลี่ยมพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 รูปสี่เหลี่ยมลักษณะเด่นประจำตัวคือมีด้านทั้งหมด4ด้าน มานับด้านของรูปสี่เหลี่ยมพร้อมๆกันครับ 1 2 3 4